สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำสถานการณ์ข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศ สัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปี 2568 ปรับตัวขึ้น 800 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 42,150 บาทต่อบาททองคำ สูงสุดที่บริเวณ 43,350 บาทต่อบาททองคำ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.96 ถึง 34.54 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์นี้ปรับตัวลงรวม 0.8% ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดที่บริเวณ 2,665 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยรับแรงกดดันจากการแข่งค่าขึ้นของค่าเงินดอลลาร์ที่ปรับตัวสูงขึ้น นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาจากความหวังว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะจะยังเติบโตได้ดีกว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกในปีนี้ และอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูง สัปดาห์หน้า 6-10 มกราคมมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้น ประกอบด้วยการรายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน FOMC ของเฟดครั้งล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 17-18 ธันวาคมที่ผ่านมาที่มีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% และมีการส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียง 2 ครั้งในปีนี้ ซึ่งน้อยกว่าที่ส่งสัญญาณเมื่อเดือนกันยายนปี 2567 ว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง 4 ครั้ง นอกจากนี้นะคะติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย รวมถึงติดตามการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตของสถาบัน ISM ประจำเดือนธันวาคม ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายน ดุลการค้าประจำเดือนพฤศจิกายน ยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนพฤศจิกายน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนนะคะประจำเดือนมกราคม แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,634 ดอลลาร์และ 2,624 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,615 ดอลลาร์และ 2,603 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 2,646 ดอลลาร์และ 2,654 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,658 ดอลลาร์และ 2,666 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 43,050 บาท ขาย 43,150 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 42,281 บาท 24 สตางค์ ขาย 43,650 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ Ma'am สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้าง Ma'am สินก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟังนะคะ พร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Ma'am สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ